เป็นสิ่งที่หลาย ๆ ท่านกังวลมาก ๆ เลยว่า การทำด้วยวิธีนี้เนี่ยหมอต้องมาควบคุมการทานอาหารหรือการออกกำลังกายไหม
ไม่มีอาการเบลอไม่มีอาการวิงเวียนใดๆเลยทานอาหารได้ปกตินะคะ
ปกติพี่เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วคือเจอโปรแกรมตัวนี้พี่ชอบมาก คืออยู่เฉยๆก็ผอม
ไม่มีอาการผลข้างเคียงใด ๆ เลยค่ะ แนะนำนะคะ อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะ คุณจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์กับร่างกายเลยนะคะ
ก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรพฤติกรรมมากมาย อาหารเราก็ยังคงทานได้เหมือนเดิม
ไม่ต้องออกกำลังกายเลยค่ะ อยู่เฉยๆก็สวยได้ค่ะ
รู้สึกว่ามาที่นี่เราไม่ผิดหวังอะเห็นผลจริงลดได้จริงค่ะ
ใครอยากรู้นะคะ สามารถส่ง inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะว่า 1. คุณลูกค้าต้องการที่จะลดน้ำหนักกี่กิโล 2. เคยลดน้ำหนักด้วยวิธีไหนมาบ้าง แล้วหมอจะส่งคำตอบไปให้คุณลูกค้าทาง inbox นะคะ แล้วพบกันที่คลินิกนะคะ